สำหรับบ้านคณะวิทยาศาสตร์มศวของเรานะครับครูบาอาจารย์ก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองนะฮะคอยดูแล take care นิสิตเป็นอย่างดีนะครับรุ่นพี่ก็เหมือนเป็น พี่น้องนะฮะคอยดูแลน้องๆนะในที่อยู่ใน สาขาเดียวกันนะครับน้องก็มีความรู้สึกอบอุ่นอยากมาเรียนแล้วก็มีความสุขในการที่จะได้มาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มศวนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรปริญญ์ชัยวิสุทธางกูลคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ครับสำหรับหลักสูตรระดับปริญญาตรีนะครับของคณะวิทยาศาสตร์ก็มีทั้งหลักสูตรวทบ สี่ปีนะครับและหลักสูตรกสบ สี่ปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับหลักสูตรวทบเนี่ยก็มีทั้งหมดแปดหลักสูตรนะครับก็มีทั้งคณิตศาสตร์เคมีชีววิทยาฟิสิกส์สถิติ นะฮะจุลชีววิทยาคอมพิวเตอร์และก็วัสดุศาสตร์นะครับ ในขณะที่หลักสูตรกสบก็คือนิสิตที่จบไปก็เป็นครูนะครับมีห้าหลักสูตรได้แก่คณิตศาสตร์เคมีชีววิทยาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ ครับสำหรับของมศวนะครับจุดเด่นอันหนึ่งก็จะเป็นหลักสูตรกสบ ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับก็คือว่าเนื้อหาคอนเทนต์รายวิชาต่างๆเนี่ยก็จะเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ส่วนวิธีการสอนเทคนิคการสอนก็ไปเรียนที่ศึกษาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นนิสิตของเราเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นนะฮะรู้จริงทั้งในเรื่องของเนื้อหาวิชาที่คณะวิทย์นะฮะส่วนเทคนิคการสอนก็ไปได้รับการบ่มเพาะที่ทางคณะศึกษาศาสตร์ครับ สำหรับนิสิตที่จบหลักสูตรทางวทบนะครับก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับอย่างเช่นในกรณีของวทบคณิตศาสตร์ก็ทำงานในเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินนะครับ ตลาดหลักทรัพย์การทางด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับในแง่ของทางคอมพิวเตอร์เนี่ยก็บริษัท ไอ ที ต่างๆนะครับทางจุลชีวะก็จะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆแห่งทั้งเอกชนและก็รัฐบาลนะครับส่วนใน ผู้ที่จบเคมีก็มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ นักวิจัยในหน่วยงานราชการนะครับ อย่างรุ่นพี่บางคนก็เปิด เกี่ยวกับการดับเพลิงนะฮะคนนี่ตอนนี้ก็เป็นนักนวัตกรรมผู้ก่อตั้ง เกี่ยวกับ Innovation ที่ เอส ดี จี นะฮะของเอกชนก็มีนะครับ อย่างเช่นบริษัทยาบริษัทเครื่องสำอางนะครับ นอกจากนี้ก็เป็นคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะฮะอย่างเช่นราชภัฏแล้วก็มีนักวิจัยในโรงพยาบาลที่เป็นหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ ก็เรียกว่านิสิตของเราที่จบไปเนี่ยก็มีองค์ความรู้ที่เป็นมาตรฐานเป็นที่ต้องการของสังคมครับ นอกเหนือจากการเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์ที่มีความเข้มข้นในเนื้อหาวิชาการนะครับ เราก็ยังมีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ ให้นิสิตเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ เพื่อพัฒนาตนเอง ครูบาอาจารย์ก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่คนที่สองนะฮะคอยดูแล take care นิสิตเป็นอย่างดีนะครับ รุ่นพี่ก็เหมือนเป็น พี่น้องนะฮะคอยดูแลน้องๆนะในที่อยู่ใน สาขาเดียวกันนะครับ น้องก็มีความรู้สึกอบอุ่นอยากมาเรียน แล้วก็มีความสุขในการที่จะได้มาเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มศวนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อคณะวิทยาศาสตร์มศวนะครับ ก็หลักๆมี สาม ทางนะครับ คือเว็บไซต์ Facebook และ ไลน์ Official ตามที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับ